สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศครับผม ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ คนพลัดถิ่นหากินแดนไกล พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ สำหรับมื้อนี้เฮากะเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเฮาก็สิดูแลความเรียบร้อยของแกะครับผม หลังจากเฮารีดนมแกะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ที่อิสราเอลก็อยู่ประมาณหกโมงหกโมงแลงครึ่งครับผม หรือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเฮาก็มาอัปเดตความเรียบร้อยของแกะครับผม มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเปิดไฟเปิดน้ำให้แกะครับ หลังจากเขยบ้านเชียงหายหน้าไปโดนครับผมบ่ค่อยได้ลงคลิปได้ไลฟ์แต่สดครับผมก็เลยวันนี้ถือโอกาสยามดีก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังครับ ส่วนหลายเขยบ้านเชียงสิไปโรงงานครับผมเอานมไปเฮ็ดชีสนมแกะครับเขาก็เลยบ่ค่อยได้รีวิวแกะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังก่อนเลิกงานครับ พี่น้องคันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม เติมกำลังใจให้ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม กดหัวใจกดถูกใจครับ นี่เขาก็กวดหญ้าเรียบร้อย ให้นางเรียบร้อย เปิดไฟไว้ ตอนนี้หกโมงสิทุ่มหนึ่งครับผม เพราะว่ามันคันมืดอยู่เพราะว่ามันพ้นจากหน้าหนาวไปครับผม <coughs> ส่วนหลายเขยบ้านเชียงก็ไปพักที่ประเทศไทยกลับคืนมาแล้วก็มาเฮ็ดงานไปโรงงานอย่างเดียวครับเฮ็ดชีสกลับมาได้อยู่ประมาณสิบกว่ามื้อนี่แหละครับนี่เขาก็กวดหญ้าให้แกะที่เขาดูแลไว้เลี้ยงไว้นะครับวันนี้เขาก็จะได้เอานมไปโรงงานเด้อพี่น้องเสียนมไปโรงงานไว้ก่อนเพราะว่าตอนเช้าแต่ตีห้าเนี่ยสิบ่ยากครับเอาเสียนมไปพันหนึ่งก่อนครับหลังจากเขาสำเร็จภารกิจเรียบร้อยวันนี้ก็สิเฮ็ดพักผ่อนครับผมตรวจความเรียบร้อยให้แล้วเบิด ความเป็นอยู่สไตล์เดิมครับ กินเก่งฮ้องเก่งคือเก่าครับผม ให้พี่น้องซอยสนับสนุนครับช่องน้อยๆช่องนี้ครับผม ท่านผู้ใดเห็นคลิปนี้ วิดีโอนี้ก็ ซอยสนับสนุนช่องเขยบ้านเชียงครับ กดกระดิ่งระฆังแจ้งเตือนครับผมแล้วก็กด ถูกใจครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำครับผม แล้วเราจะมีสิ่งดีๆคลิป ที่มีประโยชน์ มีสาระ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง สิ่งที่พี่น้อง บ่ค่อยได้เห็น โอ้ย ฮ้องแง่ๆแท้ เดี๋ยวเบิ่งครับผมไอ้อีกามันมากินนก อีกาบ้านนี่มันมากินนกเขาไหมครับ กินนกเขามาจกกินตับกินไตแล้วก็มาคายอันนั้นใส่น้ำให้แกะ อีกาบ้านนี่มัน ตะครุบ นกเขาน้อยนกพิราบอหย่างจังซี่ครับกิน แล้วก็มันก็จกกินตับกินไตแล้วมันก็เอามาคายไว้ เอามาคายใส่น้ำให้แกะกินโอ้ นายหลายเด้ นี่แกะผู้ครับผม ฮ้องหยังดอก นี่นะครับ วิถีชีวิต คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับที่เมืองอิสราเอลครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยว มื้อนี้ก็ถือโอกาส ได้โอกาสมารีดนมตอนแลง ได้มาไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ หลังจากบ่ค่อยได้ลงคลิปมีแต่ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่แกะน้อยที่มันออกไปเดือนที่แล้วเนี่ย กำลังไง นี่เขาก็มาเปิดเบิ่งนมกัน นมหลายบ่ นมบ่บกเบิ่งเบิ่งจะกัด มากัดตะขากันเบ้ยโอ้ยน้ำกระเบิดน้ำกระเบิด นะลบแล้วลบ มันจะเปิดน้ำให้ กำลังไงกำลังดื้อครับกัดเก่งๆ นะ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  ฮ้อน จะซ่อมบ่เปิดพัดลมให้แกหน่อยเว้ยมาเนี่ย เขาต้องดูแลจังซี่ทุกมื้อประจำครับ เวลาเขารีดนมดูแลความเรียบร้อยความระเบียบเรียบร้อยครับ แกะป่วยแกะตายแกะ เป็นหนังเป็นหนังจังซี่เขาก็จะได้ฮู้ครับผม เขาก็จะได้รายงานนายจ้างได้ครับ ฮ้อนหลายดิลูก โอ้ยเนาะ นอนเฝ้าถังน้ำเว้ย เดี๋ยวเบิ่งสิเปิดน้ำให้ น้ำบ่มีกิน คันคลิปนี้พี่น้อง มักครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม กดนิ้วโป้งให้ช่องเขยบ้านเชียง Channel นะครับ คอมเมนต์มาหลายๆครับผม พอดีได้ถ่ายให้พี่น้องรับชมรับฟังครับความเป็นไปเป็นมา มาสู่งานแท็กสองครับผม ที่อิสราเอลครับ เขามาเฮ็ดงานได้อยู่ประมาณสิบมื้อสิบกว่ามื้อครับมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้พอส่ำนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเขยบ้านเชียงครับผม กดติดตามครับ สิ่งใดดีบ่ดีควรบ่ควรผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม ขอ ยุติคลิปเอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ